สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยฮานอยฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับฮานอยนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ จะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับฮานอยพิเศษนี้ออกเวลา ห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะครับถึงห้าโมงครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับทุกวันทุกวันลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะอ่าไม่ต้องไปกดอีกนะครับขอขอขอบพระคุณนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยเดี๋ยวให้เวลาสองนาทีนะครับจดเอาเลยนะอ่าจดเอาเลยครับว่ามีเลขอะไรบ้าง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮานอยพิเศษนะครับออกห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งทุกวันทุกวันนะครับ ซึ่งช่วงแรกก็จะออกเลขบนก่อนนะสิบห้านาทีแรกนะสิบห้านาทีหลังก็จะเป็นออก เอ้ย ช่วงสิบห้านาทีแรกออกเลขล่างอ่าช่วงนาทีหลัง ออกเลขบนนะครับประมาณนี้นะ เด่นห้า หก เจ็ดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะ หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกสามสามหก หกสี่สี่หกนะครับ ส่วนเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ด สองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ มีสมาชิกบางท่านก็ถามว่าอาจารย์กลับไหมว่างั้นอ่า ก็ต้องกลับกันไว้นะครับอืม ไปกลับบนล่างนะครับ ประมาณนี้นะอ่าครับ ทุนมีน้อยก็ค่อยๆไปนะครับใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนอยากได้ก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าโลภมันจะหายแวบเลยประมาณนี้นะครับก็พิจารณาดูก่อนนำไปใช้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ ทวีโชคทวีสุขนะครับจดครบหรือยัง จดไม่ครบเอาจดไม่ทันเอามือไปแตะหน้าจอโทรศัพท์ไว้นะแล้วมันก็จะหยุดนะครับแล้วก็จดต่อนะประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีได้เฮได้กรีดนะครับห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ